สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Captain America Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
ก่อนจะเข้าสู่การรีวิวบวกสปอยในคลิปคลิปนี้ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีท่านเดิมอีกเช่นเคย คุณพี่ภาคภูมิที่ Super Thanks มาให้กันตลอดเลยนะฮะ แทบจะทุกคลิปเลยที่สปอนเซอร์ท่านนี้สนับสนุนช่องช่องนี้มาโดยตลอด ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หรือคุณพี่ภาคภูมิมากๆเลยนะครับ และส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนกันได้อาจจะ Super Thanks ให้กับช่องช่องนี้ก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกก็กดติดตามกดไลค์คลิปที่ท่านชอบได้ หรือถ้าไม่มีคลิปที่ชอบเลยก็ช่วยติดตามด้วยก็แล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆล่วงหน้าทุกๆคนด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดู Captain America Brave New World จบเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เออโอเค มันใช้ได้ เนื้อเรื่องเข้มข้น โอเค ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องแกนหลักเนี่ย ผมถือว่าแข็งแรงดี เออ แข็งแรงดี รู้สึกว่า เฮ้ย แสดงว่ามาเวลเอาจริงแล้วใช่ไหม เออ ก็น่า น่าจะเอาจริงแหละ เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือดูไม่ได้เลยนะ เนื้อเรื่องไม่แข็งแรงอ่อนแอมาก แต่พอมากัปตันภาคใหม่คนใหม่อย่างเต็มตัวแซมวิลสันจากพระรองขึ้นมาสู่ตัวเอก ก่อนดูเนี่ยผมรู้สึกลังเลใจอยู่ว่าเขาจะสามารถแบกได้ไหม ในฐานะกัปตันอเมริกาที่คนเดิมเนี่ยทำเอาไว้ได้ดีจัดๆ นั่นก็คือสตีฟโรเจอร์นะฮะ เอ๊แซมวิลสันมันจะแบกได้ไหมวะ กับตำแหน่งกัปตันอเมริกาเพราะลึกๆแล้วแซมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นพระรองมาโดยตลอด แล้วพอก้าวมาเป็นตัวหลักในจักรวาลหรือกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาก็มีความหวั่นๆเหมือนกันเนาะว่าตัวเองจะทำได้ไหม จะคู่ควรไหม จะเหมาะสมกับโล่ไหม นู่นนี่นั่นต่างๆนานา แต่พอมา Brave New World ภาคนี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย รวมๆนะ จากพระรองเนี่ยมันขึ้นมาเป็นพระเอกแบบน่าติดตามและน่าดึงดูดมาก เออ คือมีออร่าขึ้นมาในทันทีนี่คือกัปตันอเมริกาคนใหม่ที่ทั่วโลกต่างยอมรับ และถามว่าคนดูอย่างผมยอมรับเขาหรือยัง ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเลย ส่วนตัวผมรู้สึกว่า เฮ้ย ผมยอมรับเขาแล้วนะ จากซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ผมอาจจะยัง เก้ๆกังๆอ่ะครึ่งๆกลางๆอ่ะเพราะว่าตัวซีรีส์มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ได้ดูแล้วจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดมันไม่ได้ว้าวแต่มันก็ไม่ได้แย่มันก็พอดูได้อ่ะเพลินๆน่ะเนื่องจากว่ามันมี Winter Soldier อย่างบักกี้เข้ามาเสริมด้วยนะฮะถ้ามีแต่ Falcon อย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยน่าดูอ่ะเนื่องจากว่าในตอนนั้นเขาเขาเป็นตัวรองอ่ะเออเป็นเป็นพระรองซะไม่ใช่ star ไม่ใช่ A-list ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เบอร์ต้นๆอย่างไอออนแมนอย่างทออย่าง Captain America แต่พอมาในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออเขาเอาคนดูอยู่หมัดผนวกกับเนื้อเรื่องเส้นเรื่องนะฮะค่อนข้างจะแข็งแรงมีปมประเด็นต่างๆนานานี่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีการโยงไปถึงหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อย่างแยบยลเฉียบขาดแนบเนียนแต่หลักๆคือตัวหนังจะโฟกัสที่เนื้อเรื่องหลักๆของกัปตันอเมริกาและตัวกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างแซมวิลสันถามว่ามีโยงไป เรื่องนั้นเรื่องนี้ไหมมีบ้างแต่ไม่ได้โฟกัสแค่พูดถึงเฉยๆไม่ได้เอาเข้ามาร่วมด้วยคือผมรู้สึกได้เลยว่าเขาต้องการที่จะโฟกัสกัปตันอเมริกาคนใหม่จริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้ส่วนตัวรู้สึกแบบนั้นมีความรู้สึกว่าตัวหนังมีความน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องสามารถสะกดคนดูอย่างผมได้อยู่หมัดมันต้องแบบนี้สิว่ามาเวลอ่ะเออมันก็ต้องจริงจังหน่อยบ้างเอออย่าไปเล่นนั่นเล่นนี่ดึงนั่นดึงนี่มาผสมลงปนเปมันมันมั่วซั่วไงแต่พอมาเออเปิดจักรวาลใหม่ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่เออ ให้มันสมกับชื่อจักรวาลใหม่หน่อย โอเคฮะส่วนตัวผมบันเทิงเลย happy เลย love เลยแฟนๆมาเวลท่านไหนที่กำลังรอคอยอยู่ว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะแป๊กหรือมันจะร่วงนะเพราะว่าสื่อหลายสื่อหลายสำนักเนี่ยต่างก็พากันเล็งใช่เออเล็งจะกระทืบซ้ำหรืออาจจะชื่นชมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้มาเพื่อคั่นเวลาแน่นอนไม่ได้มาเป็นแบบฉายรอหนังจริงฉายรอตัวจริงอะไรเงี้ยไม่ใช่แน่นอน Captain America Brave New World เรื่องนี้คือเขาคือตัวจริงฮะ และกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างแซมวิลสันก็ โอเคกูยอมรับมึงแล้วดีดีดีสนุกสนุกมันใช้ได้นี่คือการรีวิวแบบรวมๆนะฮะส่วนตัวผม love เลยชอบเลยนะฮะและส่วน end credit นะครับเพื่อนๆผมต้องขอกราบประทานโทษขออภัยจริงๆนะเพราะว่าไม่ได้ดูแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมี end credit แน่นอนหนังระดับนี้มันเป็นการเหมือนเปิดจักรวาลใหม่อ่ะเออเหมือนกำลังรวมทีมอเวนเจอร์ชุดใหม่เข้ามาเออเรื่องเนี้ยเหมือนเป็น เหมือนเป็นตัวเปิดเอาง่ายๆมันต้องมี end credit แน่นอนเพื่อนๆรอดูได้เลยแต่ส่วนตัวที่ผมไม่ได้ดูที่ลุกออกไปก่อนนี่ก็คือไม่ใช่อะไรนะปวดท้องน้ำเออปวดชิงช่องนะก็เลยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอบสองค่อยมาดูก็แล้วกันแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีแน่นอน มาพูดถึงตัวละครในหนังเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ซึ่งจะมีหลายตัวมากๆนะฮะ ที่ตัวหนังพยายามจะถ่ายทอดและก็นำเสนอให้กับคนดูได้รู้จัก พูดถึงคนแรกเลยตัวเอกหรือพระเอกของเราแซมวิลสันหรือกัปตันอเมริกาคนใหม่ถามว่ามาเรื่องนี้มาหนังเดี่ยวหนังของตัวเองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมมองว่าโอเคเขาคือกัปตันอเมริกาและและในหนังทั่วโลกที่รู้ว่าแซมวิลสันมารับตำแหน่งกัปตันอเมริกาแทนสตีฟโรเจอร์เนี่ยต่างก็ยอมรับแล้วนะว่าเฮ้ยเขาคือกัปตันอเมริกาจริงๆ และไม่พอมาภาคนี้ชุดเชิดของแซมวิลสันก็มีการอัปเกรดนะฮะจากทางวากันดา ก็อัปเกรดใหม่ให้ฮะเป็นอุปกรณ์เป็นปีกนะฮะจะเป็นไวเบรเนียมแต่ไม่ใช่ทั้งชุดนะเพราะดูการต่อสู้ดูแบบ damage ที่แซมเขาโดนอ่ะไม่ไม่ใช่ทั้งชุดนะครับจะมีแค่ปีกจะมีแค่ wing ข้างหลังแค่นั้นที่เป็นไวเบรเนียมหรือแร่ที่แข็งแกร่งสุดๆในโลกนะครับ ผมถือว่าแซมเก่งขึ้นนะใช้โล่ได้เก่งขึ้นเหมือนกับว่ามาภาคนี้แซมเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับโล่ไวเบรเนียมอันนี้เลยเหมือนกับมันเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งของแซมไปแล้วอ่ะใช้คำนี้ได้เลยนะฮะนี่ขนาดไม่ใช่ Winter Soldier หรือยอดมนุษย์อย่างสตีฟโรเจอร์แล้วก็บักกี้นะแซมยังทำได้ดีขนาดนี้เพราะในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแซมเขาฝึกหนักมากฝึกการใช้โล่ฝึกร่างกายร่างกายต้องแข็งแรงถึงจะเอาโล่โล่นี้อยู่เขาผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักจนกลายมาเป็นกัปตันอเมริกาอย่างที่พวกเราได้เห็นกันนี่แหละก็ถือว่าคู่ควรนะครับอ่ะแซมผ่านไปต่อมาตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือตัวของไอชยาไอชัยอานี่คือใครครับหนังมีการพูดถึงไหมมีการพูดถึงอยู่แต่ถามว่าเฮ้ยไม่ดู Falcon and Winter Soldier ไม่ดูซีรีส์แล้วมาดูเรื่องนี้มันจะเป็นอะไรไหมวะส่วนตัวผมมองว่ามันก็มีส่วนนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวละครมากมายเท่าไหร่นักอย่างตัวละครไอชัยอาเนี่ยซึ่งไอตัวเนี้ยก็เป็นหมากเหมือนกันเป็นหมากเดินเกมของตัวร้ายเหมือนกันอืมเป็นเป็นเบี้ยตัวหนึ่งแล้วกันในแผนการนะฮะ ไอชัยอาเนี่ยเขาคือ Winter Soldier นี่แหละเมื่อสามสิบปีที่แล้วตัวหนังก็บอกอยู่นะมีการเกริ่นๆมีการย้อนรอยนิดนึงมีการพูดถึงไม่เชิง flashback ว่าเขาเคยเป็นหนูทดลองให้กับทางทางโซเวียตหรือทางสหรัฐนี่แหละจำไม่ได้มันนานมากก็ฉีดเซรุ่มตัวเดียวกันกับสตีฟโรเจอร์นะฮะก็พูดง่ายๆก็คือมีพลังเหมือนกับสตีฟโรเจอร์หรือกัปตันอเมริกาคนก่อนเลยเป็น Winter Soldier ดีๆนี่เองในตัวซีรีส์เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูก็น่าจะเข้าใจนะว่าแซมวิลสันเนี่ยไปรู้จักกับไอชัยอาได้ยังไงมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในซีรีส์ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันแต่ก็มีการเกริ่นๆที่ไปที่มาของตัวละครไอชัยอาอยู่นะฮะ ส่วนต่อมานะฮะก็คือตัวละครรูสตอนแรกๆที่ผมดูเนี่ยเฮ้ย ก็สงสัยนะว่าทำไมกล้องมันจับผู้หญิงคนนี้จังเลยวะเหมือนเธอจะมีบทสำคัญเหมือนเธอจะเป็นตัวละครที่สำคัญแล้วตัวหนังก็มาเฉลยนะครับว่าอ๋อรูทเนี่ยเธออยู่สังกัดเดียวกันอยู่คณะเดียวกันกับนาตาชาโรมานอฟก็คืออดีตวิโดว่างั้นอืมหรือจะพูดง่ายๆก็คือ Black Widow คนใหม่นั่นเองเออตามที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าการต่อสู้ความพลิ้วไหวความว่องไวนี่คือโอ้โหนี่มึงนาตาชาโรมานอฟดีๆนี่เองเธอก็เป็นเหมือนกับหัวหน้าองครักษ์พิทักษ์ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอย่างนายพลรอสอืมซึ่งตอนนี้แกก็เพิ่งได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ส่วนคนต่อมาก็คือฟอลคอนคนใหม่หรือชื่อจริงของเขาก็คือวอลคินตอเลสวอลคินเนี่ยก็เออน่าน่าจะเด่นเหมือนกันในอนาคตนะฮะน่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญเหมือนกันเหมือนกับเป็นมือขวาของ Captain America อย่างแซมวิลสันนะฮะก็คือฟอลคอนคนใหม่นั่นแหละเพียงแต่ว่าปีกของฟอลคอนหรือวาคินเนี่ย ไม่ได้อัปเกรดเป็นไวเบรเนียมเหมือนกับปีกของ Captain America แค่นั้นเอง ส่วนตัวร้ายอย่างซามูเอลสเติร์นไอคนนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะนอกจากความฉลาดหลักแหลมที่โคตรจะฉลาดสุดๆวางแผนได้แยบยลเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างชักใยทุกอย่างอยู่เบื้องหลังทั้งหมดทุกอย่างในหนังเรื่องนี้คือมันฉลาดมากๆมันจะมีพูดถึงเรื่องราวที่ไปที่มาของสเติร์นอยู่นะว่าตั้งแต่หนัง The Hulk อะฮะ The Hulk โอ้ยมันต้องย้อนไปหลายปีมากผมจำไม่ได้ว่ามันปีไหนนะฮะตัวหนังบอกว่าสเติร์นเนี่ยได้รับรังสีแกมมามาจากเลือดของบรูซแบนเนอร์นะ แต่สเติร์นเนี่ยไม่ได้กลายเป็น The Hulk นะไม่ได้มีพลังเหมือน The Hulk แต่เขากลับกลายเป็นแบบมีความฉลาดหลักแหลมขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยนายพลรอสในตอนนั้นเนี่ยก็จับสเติร์นเนี่ยมาทำการวิจัยค้นคว้าศึกษาต่อไปนะก็ได้สเติร์นนี่แหละมาเป็นที่ปรึกษาให้เป็นมันสมองให้จนเขาได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในปัจจุบันแต่ประเด็นก็คือนายพลรอสเนี่ยเมื่อก่อนนะเคยไปให้สัญญากับสเติร์นไว้ว่าถ้าเกิดว่าสเติร์นช่วยตนให้ตนได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนายพลรอสจะคืนอิสรภาพให้แก่สเติร์นไปแต่ประเด็นก็คือนายพลรอสโกหกครับสเติร์นก็เลยโกรธแค้นก็เลยจะเอาคืนนายพลรอสว่างั้นจะแก้แค้นนายพลรอสจนมันเกิดเป็นเรื่องราวในหนัง Captain America Brave New World ขึ้นมานี่แหละเป็นการแก้แค้นของเจ้าสเติร์นมันก็คือตัวร้ายหลักๆในหนังเรื่องนี้และส่วนประเด็นที่สำคัญนอกจากการชักใยโยงใยอยู่เบื้องหลังของเจ้าสเติร์นแล้วแก่นหลักสำคัญของหนังเรื่องนี้ก็คือ Celestial นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยไอตัวใหญ่ๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นตรงมหาสมุทรอินเดียนะครับหลายคนที่อาจจะยังไม่เคยดู Eternal นะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอตัวใหญ่ตัวนี้มันมาได้ไงวะมันคือตัวอะไรวะ Eternal ให้คำตอบคุณได้ครับผมบอกแล้วมันโยงหลายเรื่องแต่มันแค่พูดถึงเท่านั้นโฟกัสที่ Captain America หลักๆเด่นๆนะฮะแต่ว่าจะโยงนั่นโยงนี่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมาย Celestial เนี่ยมันก็เป็นเอฟเฟกต์เป็นผลมาจากการที่ตานอสดีดนิ้วนั่นแหละเออทุกอย่างมันมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นมาทั้งหมดเลยในหนังไอ้ Marvel Phase ที่หนึ่งนะฮะเออซึ่ง Celestial เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์ตรงนั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปดู Eternal เองก็แล้วกันแล้วจะรู้ว่าที่ไปที่มาของ Celestial เนี่ยมันคืออะไรโดยไอ้ Celestial เนี่ยมันคือแหล่ง แร่ธาตุแร่หนึ่งที่มีความแข็งแกร่งและแข็งแรงกว่าไวเบรเนียมอีกเห็นว่างั้นนะก็คืออะดาเมนเทียมครับ อะดาเมนเทียมที่อยู่ในตัวของวูล์ฟเวอรีนอ่ะเออแร่เดียวกันแร่เดียวกัน แล้วตัวหนังบอกว่าอะดาเมนเทียมกับไวเบรเนียมเนี่ยถ้ามาใส่กันจริงๆเนี่ยอะดาเมนเทียมเหนือกว่านะเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้เข้าใจหรือพูดไปเองนะเว้ยน่าจะนายพลลอสมั้งเป็นคนพูดคำนี้เนื่องจากนายพลลอสเนี่ยเปิดเรื่องมาก็คือนายพลลอสเนี่ยต้องการจะให้โลกเนี่ยอยู่ในความสงบและสันติไงก็เลยว่าจะแบ่งเท่าๆกันแบ่งแร่จาก Celestial เนี่ยอะดาเมนเทียมเนี่ยให้กับประเทศนั้นประเทศนี้ได้ให้ได้เท่าๆกันนะนะเออเพื่อจะเลี่ยงสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากการชิงแร่อะดาเมนเทียมที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดในโลกนี่แหละก็เลยว่าจะแบ่งกันแต่ทีนี้ในฉากที่มันแอคชั่นฉากที่กัปตันอเมริกาและทีมต้องไปชิงแร่อะดาเมนเทียมกลับคืนมาเนี่ยมันเป็นการจัดฉากครับมันเป็นการจัดฉากที่จะส่งผลทำให้เกิดสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นโดยคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือตัวร้ายหรือเจ้าสเติร์นนั่นแหละหลังจากที่กัปตันอเมริกาชิงแร่อะดาเมนเทียมของญี่ปุ่นกลับคืนมาได้ สนธิสัญญาตรงนี้ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพอดีครับก็มีการกล่าวชื่นชมกัปตันอเมริกาใช่ไหมที่กัปตันอเมริกาเนี่ยไปนำแร่อะดาเมนเทียมชุดแรกของญี่ปุ่นเนี่ยกลับคืนมาได้อย่างปลอดภัยจากพ่อค้ามืดว่างั้นเออพ่อค้ามืดแล้วอยู่ๆครับไอชัยอาที่เป็น Winter Soldier เนี่ยก็เกิดสติหลุดเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอารมณ์คล้ายๆกับบักกี้อ่ะบักกี้ใน Captain America Civil War ฮะที่มันจะมีรหัสชุดคำพูดชุดหนึ่งที่สามารถปลุกบักกี้เหมือนกับเปิดระบบความคลุ้มคลั่งของบักกี้ขึ้นมาจนบักกี้คุมตัวเองไม่อยู่อะไอชัยอาเป็นแบบนั้นเลยเป็นแบบบักกี้เลยมันจะเหมือนเพลงเพลงหนึ่งที่เหมือนจะใช้สะกดจิตสั่งการควบคุมจิตใจบงการคนคนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นได้ยินนะนะและไอชัยอาคือคือคนคนนั้นเลยฮะโดนบงการจิตใจจากเจ้าสเติร์ดก็ตามตัวอย่างเลยฮะยิงตั้งใจจะจัดการกับนายพลรอสแต่เป็นการจัดฉากนะไม่ได้กะจะฆ่าจริงๆหรอกเพื่อจะหลอกให้นายพลรอสเนี่ยตายใจแล้วก็จะส่งผลต่อเนื่องทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยยกเลิกสัญญาสันติตรงนี้ก็คือจะทำให้ทุกประเทศเนี่ยมองว่าสหรัฐอเมริกาหรือนายพลรอสเนี่ยอ่อนแอและปล่อยให้ เออเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงเกิดเรื่องลอบสังหารแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงแล้วอยู่ๆจะมาเป็นผู้นำเราเออจะแบ่งแร่เราอย่างนั้นอย่างนี้เท่าๆกันเราจะเชื่อฟังคุณได้ยังไงประเทศอื่นๆก็เริ่มไม่ไว้ใจในความมั่นคงของทางอเมริกาแล้วเนื่องจากมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นส่วนแซมวิลสันหรือกัปตันอเมริกาเนี่ยก็ไม่เชื่อครับไม่เชื่อเด็ดขาดว่าไอชัยอาจะทำแบบนั้นได้มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นนะที่กัปตันอเมริกาจะต้องพิสูจน์ความจริงว่าไอชัยอาเนี่ยบริสุทธิ์ถึงแม้ไอชัยอาจะมีความโกรธแค้นที่เคยถูกขังสามสิบปีเห็นเขาว่างั้นโดยนายพลลอสนี่แหละในอดีตอะแต่ไอชัยอาก็ไม่ทำแบบนั้นนะเขาก็พยายามจะบอกกับแซมว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยก็พยายามจะอธิบายครับว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันจนกระทั่งความจริงเปิดเผยครับก็คือไอ้ซามูเอลสเติร์นนี่แหละที่เป็นคนชักใยวางแผนจัดฉากทุกอย่างขึ้นมา ส่วนกัปตันอเมริกากับฟอลคอนคนใหม่เนี่ยทั้งสองคนนี้ก็จะเป็นหมากสำคัญครับเป็นตัวแปรที่จะหยุดสงครามไม่ให้มันเกิดขึ้นสงครามที่ว่าตรงนี้ก็คือสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกานี่แหละในการช่วงชิงแร่อะดาแมนเทียม และในตอนนี้ในตอนที่กำลังจะเริ่มประชุมกันเนี่ยนะครับประธานาธิบดีลอสเขาก็พูดกับแซมวิลสันนะว่าอยากจะทำทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาเพราะโลกของเราเนี่ยมันจะต้องมีอเวนเจอร์ที่ผ่านมาที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยจากโดน blip ไปเกือบห้าปีน่าจะห้าปีเต็มๆอ่ะเออในตอนนั้นเนี่ยเรากลับมาตรงนี้ได้ก็เพราะอเวนเจอร์ลอสก็เลยให้แซมรวมทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาให้หน่อยอืมแซมก็เฮ้ยนี่นี่ท่านเอาจริงๆเหรอเนี่ยแซมก็ตกใจไงเพราะว่าในตอน Civil War เนี่ยก็ลอสนี่แหละที่เป็นคนทำอเวนเจอร์แตกเป็นเสี่ยงๆอ่ะถูกปะแล้วอยู่ดีๆท่านมากลับลำท่านเอาไงเนี่ยแซมก็แบบเนาะตกใจเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าในตอนนั้นนายพลลอสเขาก็ถูก blip ไปเหมือนกันไงเออพอกลับมาลอสเขาก็เหมือนกับเป็นคนใหม่อ่ะที่ผ่านมาเนี่ยฉันฉันผิดเองอะไรทำนองเนี่ยก็เลยวานให้แซมเนี่ยช่วยรวมเหล่ายอดมนุษย์ก่อตั้งอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่ให้ทีเพราะโลกของเราต้องมีอเวนเจอร์โอ้ คนดูอย่างผมนี่ก็โอ้ย นี่มันคือเปิดจักรวาลใหม่ตามชื่อหนังจริงๆใช่ไหมเนี่ยก็คือจะนำไปสู่อเวนเจอร์ในหนังเรื่องต่อๆไปของมาเวลนั่นแหละครับเพื่อนๆโอ้ผมรู้สึกว้าวมากเลยเออดีดีเหมือนกันดีเหมือนกันพูดถึงการสะกดจิตของเจ้าสเติร์นเนี่ยเมื่อเทียบกับในหนัง Captain America Civil War ในกรณีของบักกี้เนาะบักกี้เนี่ยมันจะเป็นชุดรหัสคำพูดหรือเป็นคำสั่งใช่ไหมเพื่อจะปลดล็อกการทำงานของไอ้ระบบ Winter Soldier เขาเรียกว่าอะไรปะเหมือนกับปลดล็อกความบ้าคลั่งทำให้ Winter Soldier คุมตัวเองไม่อยู่แล้วก็ออกอาละวาดอะไรแบบเนี้ยฮะเออก่อจลาจลก่อเหตุรุนแรงขึ้นมาแต่ในกรณีของเจ้าสเติร์นนะฮะที่มันใช้กับไอชัยอาก็คือจะเป็นแสงแฟลชหรือไม่ก็เป็นเพลงเพื่อจะครอบงำควบคุมจิตใจของคนนั้นๆให้ทำในสิ่งที่ตัวเองบงการได้ไม่พอ Captain America Brave New World เรื่องนี้มันก็มีความ nostalgia นะเว้ย <laughs> มันทำให้ผมนึกถึงหนัง The Hulk อ่ะเออเนื่องจากว่ามันมี Red Hulk ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมี The Hulk มีการพูดถึงบรูซแบนเนอร์มีการพูดถึงแฟนเก่าของบรูซแบนเนอร์ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนายพลลอสโหดเหี้ยมยังไงสั่งกองทัพไปจัดการบรูซแบนเนอร์แบบไหนแล้วแตกคอกับลูกสาวยังไงทำให้ลูกสาวผิดหวังแบบไหนคือมันเล่ามาหมดเลยฮะแล้วแม่เจ้าให้ตายเถอะลูกสาวหรือนักแสดงที่แสดงเป็นนางเอกในหนัง The Hulk ภาคนั้นเรื่องนั้นนะฮะนี่เนี่ยเรื่องเรื่องเนี้ยก็มาโผล่ในหนังเรื่องนี้ด้วยยังสวยเหมือนเดิมนะฮะจำชื่อนักแสดงไม่ได้จริงๆว่ะขออภัยขออภัยแต่ก็เป็นคนเดิมนะที่มารับบทลูกสาวของนายพลรอสถึงแม้นายพลรอสจะเปลี่ยนนักแสดงก็ตามนะฮะเนื่องจากว่าคนเก่าอ่ะคนเก่าแกเสียชีวิตไงก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเฮริสันฟอร์ดแทนและในฉากที่ทุกคนรอคอยอยากจะให้ผมสปอยเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆก็น่าจะเป็นฉากที่เรดฮักกับกัปตันอเมริกาสู้กันนี่แหละ ผมว่าฉากกัปตันอเมริกาสู้กับเรดฮักแล้วก็ฉากที่กัปตันอเมริกากับฟอลคอนคนใหม่พยายามจะหยุดสงครามระหว่างกองทัพเรือสหรัฐกับกองทัพเรือญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าสนุกพอๆกันนะตื่นเต้นเข้มข้นพอๆกันอืมทำได้ดีฮะทำถึงทำถึงถือว่าโอเคใช้ได้เลยและแม่เจ้าฉากที่เรดฮักต่อสู้กับกัปตันอเมริกา มันเออถือถือว่ามันใช้ได้เลยแล้วผมแบบ ผมจิกเบาะนะมีช่วงจังหวะหนึ่งก็คือในตอนที่แซมกำลังจะโดนเรดฮักมันเล่นน่ะ ฉีกปีกใช่ไหมฉีกปีกไวเบรเนียมหักไปข้างนึงก็คือมันไม่เชิงว่าหักหรอกแต่ว่าเหมือนดึงออกมาจากตัวอุปกรณ์ของมันนะฮะเออฉีกปีกออกมาแล้วแซมเหลือปีกข้างเดียวแต่ดีที่ไอปีก wing ตรงเนี้ยมันมีไอเทคโนโลยีคล้ายๆกับชุดของทีชาร่าฮะที่มันจะเก็บ damage เก็บการโจมตีไว้แล้วก็สามารถปล่อยออกมาเป็นพลังเพื่อเป็นการโจมตีใส่ศัตรูกลับคืนไปได้แล้ว damage จากฮักเนี่ยมันรุนแรงไงเออไอชุด wing เนี่ยมันก็เก็บไว้เก็บพลังไว้เก็บพลังไว้เก็บ damage ไว้เก็บการโจมตีไว้แล้วพอแซมปล่อยตู้มออกมากระจุยกระจายไปทั้งแซมทั้งเรดฮักเลยแต่ผลสุดท้ายเรดฮักก็คือเรดฮักอะฮะมัน มันแข็งแกร่งมากก็เอาไม่ลงอยู่ดีอ่ะจนกระทั่งแซมต้องต้องใช้วิธีเจรจา <laughs> ต้องใช้วิธีกล่อมต้องใช้วิธีโอต้องใช้วิธีออยเอานะครับมันถึงจะลงสุดท้ายลอสก็กลับคืนสู่ร่างเดิมและส่วนที่ไปที่มานะทำไมนายพลลอสกูถึงเป็นเรดฮักวะ มันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไงวะตรงนี้ใน comic ผมต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่เซียนว่ะแต่ตัวหนังบอกว่า สาเหตุที่นายพลลอสอยู่ๆก็เกิดเป็นเรดฮักขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะเจ้าสเติร์นฮะที่มันแอบ แอบใส่รังสีแกมมาเข้าไปในยายาที่จะช่วยให้นายพลลอสเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เหมือนกับมันเป็นยาที่ทำให้ จังหวะของหัวใจมันไม่เต้นผิดจังหวะไม่เต้นผิดปกติอะไรเงี้ยเออต้องกินยาตัวเนี้ยวันละสามเม็ดห้ามขาดห้ามเกินว่างั้นแต่ประเด็นก็คือไอ้สเติร์นที่มันโคตรฉลาดเนี่ยมันวางแผนมาเนิ่นนานแล้วไงมันได้สอดแทรกไอ้แกมมาตัวนี้เข้าไปในตัวยาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยอยู่หลายปีจนมันสะสมในร่างกายของนายพลรอสพอมันมาถึงจุดปะทุหรือจุดเดือดของอารมณ์ขึ้นมานายพลรอสก็เลยกลายเป็นเรดฮัลค์อย่างที่พวกเราได้เห็นกันในตัวอย่างนั่นแหละและส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่นายพลรอสไม่ยอมปล่อยเจ้าสเติร์นไปให้มีอิสระก็นี่แหละเรื่องตัวยานี่แหละเพราะเนื่องจากว่าลอสเนี่ยก็กลัวตายเหมือนกันไงถ้าเกิดว่าปล่อยสเติร์นไปกลัวสเติร์นไม่ทำยาให้แล้วตัวเองจะตายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องกินทุกวันไงวันละสามเม็ดถ้าไม่มียาตัวนี้ก็เออหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ช็อกตายอีกอะเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ประธานาธิบดีลอสยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้มีชีวิตอยู่ก็เพื่อลูกสาวนั่นแหละฮะรักลูกสาวมากประเด็นซึ้งประเด็นกินใจประเด็นดราม่าเนี่ยผมว่าก็ ก็มีสอดแทรกเข้ามาบ้างนะอาจจะน้อยแต่ผมมองว่าทำได้ดีฮะมันกลมกล่อมดีแล้วก็มีตัวละครที่เสริมๆเข้ามาฮะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอแต่ก็ นะเขาเคยมีหนังด้วยกันไง Falcon and Winter Soldier จะขาด Winter Soldier อย่างบักกี้คงจะเป็นไปไม่ได้โอ้ย ดีใจอะ ดีใจนะที่ได้เห็นบักกี้กับแซมกลับมาคืนจอด้วยกันอีกครั้งนะฮะเหมือนกับว่าบักกี้เขาเขาเห็นข่าวอะที่แซมเขาไปหยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามระหว่างประเทศอะระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐอะเออบักกี้เขาก็เลยมาให้กำลังใจแซมครับแล้วมันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่ผมชอบมากคือหลังจากที่แซมหยุดสงครามระหว่างประเทศได้ใช่ไหมแซมเขาก็เหมือนจะ ลังเลอีกแล้วฮะไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับโล่คู่ควรกับตำแหน่งกัปตันอเมริกาหรือไม่รู้งี้น่าจะฉีดเซรุ่มตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ซีรีส์แล้วบักกี้ก็ถามมาทำไมอ่ะทำไมคิดแบบนั้นน่ะไม่รู้สิเหมือนแบบเรื่องพวกนี้มันจะเกินเบอร์ฉันไปใหญ่แล้วเออไหนจะเรื่องไอชัยอาไหนจะเรื่องประธานาธิบดีลอสไหนจะเรื่องสเติร์นไหนจะเรื่องสงครามระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับสหรัฐแล้วไหนฟอลคอนคนใหม่ยังมาโดน damage ได้รับบาดเจ็บ admit เข้าโรงพยาบาลอีกรู้งี้กูน่าจะฉีดตั้งแต่ตอนนั้นแหละมันน่าจะทำอะไรได้ได้มากกว่านี้บักกี้เขาก็เลยเตือนสติแซมครับว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกนายไม่ฉีดอะดีแล้วอย่าฉีดเลยสตีฟโรเจอร์เนี่ยถึงแม้เขาจะมีพลัง Winter Soldier อยู่ในตัวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้หรอกมันก็ต้องมีคนที่สตีฟช่วยเหลือไม่ได้บ้างก็ไม่ใช่ว่าสตีฟเขาจะเก่งไปซะหมดทุกเรื่องนะแต่นายอ่ะนายคือแรงบันดาลใจนะเว้ยถ้านายไปฉีดเซรุ่มเหมือนสตีฟเหมือนฉันเหมือนไอชัยอาเนี่ยแล้วนายจะแตกต่างจากพวกเรายังไงอ่ะ ถูกปะเออให้มันแบบเฮ้ยนี่แรงบันดาลใจให้คนอื่นเขาแบบนับหน้าถือตาว่ากัปตันอเมริกาคนใหม่เขาเขาเป็นแค่ปุถุชนธรรมดาแต่เขาสามารถปกป้องเขาสามารถหยุดยั้งเหตุร้ายได้เขาสามารถจัดการกับเหล่าร้ายได้ถึงแม้เขาจะเป็นแค่คนธรรมดาก็ตามแต่เขาก็สามารถทำได้โอเคละอาจจะมีโล่ไวเบเนียมอาจจะมีวิงไวเบเนียมแต่เขาก็คือคนธรรมดาเขาไม่ใช่ super soldier นึกออกปะเออนี่คือความแตกต่างเว้ยฉะนั้นจงเป็นแซมวิลสันต่อไปจงเป็นกัปตันอเมริกาในแบบที่เป็นแรงบันดาลใจต่อไปโอ้บักกี้พูดดีมากเออแซมมันก็เออกูกูไม่ฉีดก็ได้วะไอ้ห่า <laughs> มึงเห็นแบทแมนไหมล่ะพูดถึงแบทแมนเนี่ย ดี ซี กูมาเลยเนี่ยเออนี่เห็นบอกว่าเข้าชนกันใช่ปะอ่าซูเปอร์แมนคนใหม่กับ Fantastic Four เข้าเข้าเดือนเดียวกันเลยนะเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมและที่ผมชอบอีกฉากหนึ่งนะนอกจากฉากแอคชั่นฉากสืบสาวราวเรื่องต่างๆนานานะก็คือฉากที่ <laughs> นายพลลอสด่าแซมมันแหละฮะมันจะมีฉากหนึ่งที่แซมเขาพยายามจะไปถามว่านายพลลอสเนี่ยไปที่ค่าย Echo One ทำไมคุณไปทำอะไรคุณไปเอายามันมีผลนั่นนี่คุณไปทำอะไรคุณไปเอาอะไรแล้วยาตัวเนี้ยมันคืออะไรนายพลลอสเขาก็ไม่อยากตอบครับเขาก็ เออเหมือนจะไม่อยากตอบมันเป็นความลับไงก็คือยาจากเจ้าสเติร์นแหละนายพลลอสหมดความอดทนแกก็เลยด่าแซมไปว่าโอ๊ะถ้าคุณไม่ไปเอายากูก็จะตายไงไอ้ห่าเอ้ย <laughs> เออกูเหลือใจหลายเว้ยแม่งเซาซีอยู่ได้กูบอกว่ากูไม่อยากตอบแม่งเซาซีกูไอ้กูก็เลยด่า <laughs> ผมผมแม่งเกือบกากเลยนะตอนที่รัฐมนตรีลอสด่าแซมวิลสันเนี่ย เอ <laughs> อ มึงพอใจแล้วใช่ไหมมึงอยากรู้เออมึงก็ได้รู้ให้กูด่าไอ้ห่า <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการรีวิวบวกสปอยคร่าวๆนะคร่าวๆนะฮะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะเป็นหนังเปิดจริงๆนั่นแหละอืมเรื่องนี้น่าน่าจะเอาจริงและน่าจะเอาจริงและส่วนแร่อะดาเมนเทียมที่พบในตัวของเซเลสเชียลเนี่ยก็น่าจะเป็นการโยงไปจักรวาล X-Men มั้งตัวละคร X-Men อย่างวูล์ฟเวอรีนนะฮะอาจจะเป็นวูล์ฟเวอรีนคนใหม่ก็ได้หรืออาจจะเป็นฮิวจ์แจ็คแมนคนเดิมก็ได้ที่จะมารับบทวูล์ฟเวอรีนต่อไปนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ตรงนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปก็แล้วกันและส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับ Captain America Brave New World เรื่องนี้เนี่ยนะครับโอ้โหส่วนตัวผม ผมชอบมากน่าจะมีรอบสองนะฮะผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปเลยที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบคะแนนครับ ในใจผมเนี่ย มาวิลกลับมาแล้วเว้ยมันต้องอย่างนี้ หลังจากที่ที่ผ่านมาเนี่ยห่างหายร้างราไปนานแม่งเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เนื้อเรื่องมันต้องแข็งแรงอย่างนี้ดำเนินเรื่องมันต้องดึงดูดผู้คนมันต้องน่าติดตามแบบนี้ Brave New World ทำได้ฮะ เก้าจุดห้า เนี่ยผมว่าสุดยอดไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มค่าตั๋วสุดๆอ้าวมึงชอบขนาดนี้แล้วจุดห้ามึงหักอะไรวะ เออ นั่นสิ กูหักอะไรวะ หรือว่ามันมันยาวเกินไป กูปวดชิงช่องกูก็เลยพลาด end credit อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ละนั่นมันเป็นปัญหาของกูเอง ถ้าจะให้สิบเต็มสิบมันก็จะเกินหน้าเกินตาสตีฟโรเจอร์ไปไง เออ คนเก่าอ่ะ คนเก่าอ่ะ แค่ เก้าจุดห้า นี่แหละ เยอะแล้ว อ้าว พูดมาถึงขนาดนี้แล้วถามว่าไอ้ไอชัยอาไปยังไงอ่ะ โดนจับอ่ะ ก็ happy ending ครับ หนังจบแบบ happy ending ไอชัยอาก็ถูกช่วยเหลือคลี่คลายความจริง โดยแซมวิลสันก็ถูกช่วยเหลือออกมา เร็วๆนี้ก็ Thunderbolt ใช่ไหม ทีมงาน Thunderbolt น่าจะเดือนพฤษภาคมมั้ง Thunderbolt นี่ก็ก็น่าสนุกนะ เออ ผมเห็นตัวอย่างตัวตัวที่สองแล้วเฮ้ยมันมันน่าจะมีความฮาความกวน ความจิกกัด แล้วก็ความมัน ผมว่ามันน่าจะกลมกล่อมดี แต่เปิดมากัปตันอเมริกาเรื่องนี้ ไม่ผิดหวังครับ